ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากประชาชน เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบางละมุง เป็นการซ้ำเติมชาวบ้าน หลังชาวบ้านร้องรถเฉี่ยวชน แต่กลับถูกเรียกเก็บค่าตรวจสภาพ ค่าคอกรถนับพัน เหมือนจะซ้ำเติม จึงได้ลงมาบันทึกประจำวัน ปรากฏว่าทางตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนายหนึ่งที่เข้าเวรไม่ยอมให้ตรวจสภาพ เรียกเก็บ ค่าเก็บรถ ฝ่ายรถกระบะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฝ่ายรถจักรยานยนต์ หนึ่งพัน บาท โดยบิลที่ให้เก็บเป็นแค่บิลเงินสดธรรมดา พอถามถูกตอบกลับมาว่า จะให้ตามพิสูจน์หลักฐานชลบุรีมาเลยหรือไม่ โดยคู่กรณีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ทั้งกระบะทั้งรถจักรยานยนต์ ทั้งคู่ก็ตกลงกันได้ พากันไปหาหมอที่โรงพยาบาล ทำแผลเรียบร้อย แค่อยากมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น แต่พอมาถึงสถานีตำรวจภูธรบางละมุง ตำรวจไม่ยอมต้องให้จ่ายค่าตรวจสภาพ ค่าคอกเก็บรถ บิลก็เป็นบิลเงินสดธรรมดา จึงสงสัยว่ามาซ้ำเติมชาวบ้านในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำไม ทั้งที่คู่กรณีตกลงกันได้ และไม่ได้แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
พี่
คือโรงพักอะเขา
รถมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะ
ฮะ
มัน ยังไงมันอยู่ใน rate rate อยู่แล้วไงพี่
เขามีเลทให้เลยเหรอ
คือเลทของโรงพักเป็นคนออกใช่ไหม
อันเนี้ยในคือใน rate อะมันเป็นของเอกชนอยู่แล้ว rate เนี้ยจริงๆอะมันแพงกว่านี้ แต่คือ ผมก็ลดลงมาให้พี่ได้เท่าเนี้ย
นี่นี่คือลดแล้วใช่ไหมพันห้าเนี่ยครับ
ใช่ปกติอะมันจะอยู่ รถใหญ่อะมันจะอยู่สองพันถึงสองพันห้า
อืม
แต่คือผมพยายามลดลดลงมาให้ได้มากที่สุดแล้ว
อ๋อก็คือพันห้ากับพันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ก็คือพันหนึ่งตรวจอะไรบ้างพี่
ใช่ ใช่ ก็คือถ่ายรูปหลักถ่ายรูปรอยชนรอยเสียหายที่ไว้แล้วรูปเนี่ยผมก็ต้องไป
พี่ได้ไปที่เกิดเหตุไหม
ไม่ได้ไปมันรถแข่งขับมานี่หมดแล้ว
ผมว่าไม่ได้ไป เพราะรถมันขับได้ก็คือต้องขับมาโรงพัก เพราะถ้าผมไปใช่ไหมคือกรณีที่ผมไปผมต้องยกมาพี่จะต้องเสียหลายต่อ
อ๋อ วันนี้วันนี้พี่มาทำอะไรนะ
วันนี้มา มาลงบันทึกประจำวันตกลงกันได้ที่โรงพยาบาลแล้วครับจะมาลงบันทึกประจำเป็นหลักฐานว่าจะรับผิดชอบผู้เจ็บยังไง
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้ไปที่เกิดเหตุอยู่แล้วเราตกลงกันได้
ไม่ได้ไป ใช่
ก็เลยพากันมาลงบันทึกประจำวัน
ใช่ลงบันทึกประจำวันเสร็จร้อยเวรก็บอกว่าให้เอารถมาถ่ายรูปตรวจสภาพ
อ๋อคือร้อยเวรเป็นคนบอกให้ทำเลย
ใช่ครับ
เป็นเป็นการตกลงกันได้แล้วก็มาเสียค่าปรับ
ใช่ใช่
งงใช่ไหมคืออันนี้คือค่าอะไร
งงงง ค่าอะไร
เท่าไหร่บ้างพี่
อันนี้มีพันห้ากับ หนึ่งพัน
พันหนึ่งค่าอะไรครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ที่เขียนอะไรเลยบอกรถรถมอเตอร์ไซค์พันหนึ่งรถใหญ่พันห้า
อืมส่วนรถใหญ่พันห้ามอเตอร์ไซค์พันหนึ่ง